สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมก็กลับเจอกันอีกแล้วนะครับ กับต้าแมคโครสเมิร์ก Excavator นะครับ ผมช่องเล็กช่องน้อยๆนะครับ เริ่มต้นใหม่นะครับของปี นะครับ กับปีหกสี่เลยนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูจากคลิปที่แล้วนะครับ ผม ก็มาอยู่กับเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี Super M เช่นเคยครับผมกับทีมงานน้องแท็กเตอร์นะครับ ผม กับพี่เดียวนะครับ หลังจากนานตั้งคันเสร็จแล้วนะครับ เหลืออย่าบดอัดแล้วก็ตั้งคิ้วตั้งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดู การดึง slope นะครับ เกา slope ก่อนเนาะนะครับ หลังจากที่ อ่า สไลด์สไลด์ไปเนาะนะครับ เนี่ยนะ คันดินคันบ่อคันบ่อสไลด์เนี่ยครับพี่เดียวก็ปักเสาเข็ม เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะปักเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเกา slope นะครับผม วันนี้เนื้อตัวมอมแมมนะครับมอมแมมเยอะเลยนะครับ มาดูกันต่อครับ ใกล้เลิกงานแล้วครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ แป๊บเดียวจริงแหมขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ เอา โอ้ย ผมมาจอดแล้วจอดแล้วครับ ผมมา โอ้โห สภาพนะครับ อู้ ดินดินดิน เหนียวติด เยอะเลย นะครับ พี่เดียวจอดแล้วครับ โอ้โหผมอุตส่าห์หลบฝนมาเมื่อกี้เนี่ย เสร็จแล้วพี่เดียว
ปักเข็ม
ฮะ
ปักเข็ม
อ๋อรอเขาปักเข็ม เลิกงานแล้วเนี่ย อ๋อ อันนี้ยังไม่ปักเข็มทีพี่
นะ
พี่เดียวแล้วไอ้อันนั้นเขาเรียกอะไรนะที่ว่าขึ้นนะนะ
ตั้งคัน
ฮะ
ตั้งคัน
ตั้งคัน อืม ฮะ
ดินมันเปียก
ฝนตกไง
ดิน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้โห นึกว่าจะเอาต่อให้เสร็จ เดี๋ยวปิดก่อน
ไม่กี่วันนี้
สี่เก้าเจ็ด เจ็ดอ๋อสี่เก้าเจ็ดเก้าเหลือยี่สิบชั่วโมงถึงห้าพัน อ๋อ จะครบสามปีแล้ว เหลืออีกไม่กี่วันจะถึงสามปีแล้วพี่น้อง โอ้ สภาพไปเปื้อนมาที่ไหนพี่เนี่ยเดี๋ยว อือ
ตอนนี้รู้สึกแบบนี้
นะครับใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วพรุ่งนี้ อีกสองวัน โอ้สองวันก็ไม่ถึงอีกเนี่ย อีกสามวันไม่ถึง เนี่ย นี่ โอ้โห
ไปเที่ยวไหนมา
ไม่ได้ไปไหนพี่เดียวอยู่บ้าน ไปอยู่บ้านบ้านสองวันก็ขึ้นเหนืออยู่บ้านสองวันก็กลับมาเลย ไม่ได้ไปไหนพี่อยู่แต่บ้านอย่างเดียว
โอ้ยทำไมเป็นฟองวะนี่
ใช่วะ
โอ้ยไม่ใช่กระจก
กระจกกันเนี่ย โอ้ยพี่เดียว
โอ้ไปเอาไปล้างรถดิ
แล้วแล้วน้องแกไม่ได้ให้ไว้บ่นู่นอยู่ข้างในนู่น
นี่ หมดแล้ว
ขอเลยพี่เอาเลยพี่เดียว กันตัวเองเหมือนกันแหละ save save ก่อนเดี๋ยวเพื่อนเขาว่าเอา อืม เนี่ยครับออกจากรถต้องฆ่าเชื้อนะครับฆ่าหมด โอ้ยเนี่ย พอดีแวะห้องเสรีพอดีเสร็จแล้วเนี่ย เอานะครับอีกยี่สิบชั่วโมงนะครับผมถึงห้าพันนะครับก็จะครบสามปีสามปีพอดีเราพี่เราเนาะ สามปี รอมันส่งกันนั้นมาได้เนี่ย จะไปใส่เสื้อได้เนี่ย เอาเบอร์ไหนเนี่ย เสื้ออะไร เอ็ก แอล L ฮะ พี่เดียวใส่ เอ็ก แอล อ่ะ นี่ครับนี่สภาพเปื้อนนะครับนี่จะครบแล้วจะครบห้าครบสามปีแล้ว ยัง ลงจมโคลนหมดเลยนะครับโอ้ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะครับเดี๋ยวมารายงานความคืบหน้าให้ดูนะครับกับงานตั้งคันบ่อนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะนะครับแวะมาเล่นนิดๆหน่อยๆ พอมีแห้งเนาะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับพรุ่งนี้สวัสดีครับ